เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
13:07 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีแถลงยอมรับมีผู้ติดเชื้อโควิดจาก2บ่อนพนันในจังหวัดมีคนไปเล่นกว่า500คนขอให้เข้าตรวจหาเชื้อและกักตัว 13:20 น.ที่ปรึกษาประธานสภานายแพทย์สุกิจ อโถประกรณ์แจ้งผลตรวจข้าราชการทั้งหมดไม่ติดเชื้อยืนยันสภายังปลอดเชื้อโควิด -19 โดยสิ้นเชิง 13:36 น.บขส.สรุปภาพรวมการเดินทางปีใหม่ลดลง 30-35% คาดวันนี้เงียบเหงาแต่ยังเสริมรถบริการประชาชนล่าสุด 13:58 น.เลขาสภาแจ้งมติไม่ขยายสัญญาก่อสร้างรัฐสภาแห่งใหม่เหตุผู้รับจ้างไม่สามารถหาข้อเท็จจริงในประเด็นที่ได้รับผลกระทบขณะชิโนไทยยื่นคัดค้านมติคณะกรรมการ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup